สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Self Love Tarot นะคะ วันนี้มาดูซิว่าพลังงานความรักของใครจะเข้ามาในคลิปนี้นะคะ แม่หมอยังไม่มีหัวข้อคลิปนะคะ ขอให้เป็นพลังงานของพวกคุณแล้วกันนะคะ ที่เข้ามาในคลิปนี้เผื่อจะได้ข้อความความรักความรู้สึกดีๆ กลับไปในการชมคลิปนะคะ แม่หมอขอดูซิว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณกันบ้างนะคะ ขอให้ไพ่สำรับนี้ ช่วยบอกกับแม่หมอนะคะ ว้าว มีคนกำลังมีความรัก Soulmate ใช่ พลังงานวันนี้ที่เข้ามานะ แม่หมอมองว่าคุณกำลังมีความรักนะ Soulmate แล้วก็ Twin Flame มา จัดเต็มเลย คุณรู้สึกว่าคุณเจอใครสักคนที่เขาแบบ โอเคมากๆอะในความรู้สึกอะคลั่งไคล้หลงใหลเขามากๆ แล้วก็สิ่งที่แม่หมอเห็นนะก็คือทำให้คุณมีพลังงานหรือมี power แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะพลังงานแห่งความรักมันถูกกระตุ้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะสำหรับคุณนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครในตอนนี้ทำให้คุณรู้สึกดีมากๆ คุณรู้สึกสัมผัสได้ถึงพลังงานของเขาอะเข้ามาอยู่ในร่างกายเข้ามาอยู่ในหัวใจของคุณแล้ว ในทุกๆวันคุณรู้สึกดีเมื่อได้คุยกับเขา รู้สึกดีเมื่อได้เห็นเขา รู้สึกดีเมื่อได้ยินเสียงเขา เป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะแบบลุ่มหลงด้วยซ้ำนะแม่หมอมองว่าลุ่มหลงแล้วก็คลั่งไคล้มากๆ แต่มันมีบางอย่างมันน่าสนใจตรงที่ว่ามันมีบางอย่างที่ยังติดอยู่ในใจอะแม่หมอไม่แน่ใจว่าระหว่างคุณหรือเขานะ คุณอาจจะมี <laughs> ความเขาเรียกว่าบาดแผลอยู่ในใจ ติดอยู่ในใจ คือพลังงานของคนเก่าหรืออีกคนหนึ่งอะยังติดอยู่ในใจของคุณอยู่ หรือไม่งั้นก็ของเขาอะไรแบบเนี้ยที่ยังตัดไม่ขาด มันเลยดูเป็นความรักที่แบบอลเวงนิดหน่อยนิดหน่อย ไม่ถึงกับเยอะนะ ไม่ถึงกับถึงขนาดที่แบบต้องเครียดต้องทุกข์ต้องถึงขนาดต้องเข้าข่ายผิดศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ขนาดนั้น มันอยู่ในพลังงานที่คุณสัมผัสได้ถึงว่าเขาไม่ธรรมดา คนคนนี้ไม่ธรรมดา ไม่ว่าคุณจะยังมีพลังงานของคนเก่าอยู่ในใจอยู่หรือเปล่า หรือเขาจะมีพลังงานของคนเก่าเขาอยู่ในใจหรือเปล่าเนี่ย มันยังไม่เก็ตยังไม่เด็ดขาดอะไรตรงนี้ แต่สิ่งที่มันเด็ดขาดจริงๆก็คือการที่คุณสองคนน่ะ มัน spark เป็นพลังงานที่ spark กันมันเหมือนคู่ twin flame อ่ะคุณเข้าใจไหมเหมือนคู่ twin flame อ่ะแม่หมอไม่แน่ใจว่าคุณเจอกันอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมหรือเปล่า ทั้ง soulmate ทั้ง twin flame เป็นห้วงพลังงานของการที่ถ้าบางคนได้เข้าใจถึง twin flame ก็จะสับสนมากๆแล้วว่าคนนี้เขาเป็น twin flame หรือว่าเนื้อคู่ soulmate จริงๆ2ประเด็น2อย่างเนี่ยมันคล้ายคลึงกันมากๆ แม่หมอจะอยากบอกพวกคุณที่อิงเกี่ยวกับ twin flame นะ บางครั้งอะ สถานการณ์ของต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยเขาจะปล่อยวางเรื่อง twin flame เลย เพราะมันเป็นความทุกข์ มันเกิดความทุกข์มันทำให้ความรักดูไม่สดใส โอเค ถ้าคุณมี twin flame จริงๆ ก็ขอให้อยู่ในระบบของการเกื้อหนุนทางด้านจิตวิญญาณ ก็แม่หมอก็อยากจะให้คุณวางตรงนั้นด้วยถ้ามันเกิดทุกข์มากๆนะ แต่ถ้าคุณรู้แล้วว่าใครสักคนเป็น twin flame แต่ยังไม่ถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ต้องปล่อยวาง กับสถานะความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคน ให้มันอยู่ในจุดที่มีความสุขที่สุดอะ ถึงแม้มันจะต้องดึงกันไปดึงกันมา ถึงแม้มันจะแบบดึงดูดกันมากๆคลั่งไคล้กันมากๆก็ตามอะ แต่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการมีสติ เราจะดึงตัวเองกลับมาได้โดยการมีสติ สูดลมหายใจเข้าออกมันเกี่ยวเนื่องกันกับความรักเหมือนกัน เพราะไม่งั้นความรักมันก็จะเจือปนด้วยกิเลสแล้วมันจะแผดเผาหัวใจเรา จริงๆเนื้อคู่ soulmate หรือเนื้อคู่ twin flame มาเกื้อหนุน ให้ทั้งสองฝ่ายมีความสุข มากขึ้นเจริญเติบโตทางด้านจิตวิญญาณกันทั้งเนื้อคู่หรือว่า soulmate เลยนะ เอ้ยทั้งเนื้อคู่หรือว่า twin flame เลย แต่ทำไมเราถึงต้องทุกข์กับเขาทำไมเราถึงเร่าร้อนทั้งจริงๆถ้าไม่ใช่คู่ twin flame เป็นคู่ธรรมดาก็ต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเรื่องที่เป็นเรื่อง toxic กันอยู่อ่ะ มันไม่มีชีวิตคู่ใครที่แบบว่าแต่งงานกันมาแล้วหรือคบกันมาแล้วอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ตลอดเอาจริงๆไปถามใครก็ไม่มี มุมมองที่แม่หมอจะสื่อสารให้คุณได้ฟังวันนี้ก็คือว่า เราต้องเลือกมองกับความรู้สึกมากกว่า ความพิเศษในความรู้สึกดีๆที่มีกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเก็บเกี่ยวเอาความรู้สึกดีๆไว้เก็บเกี่ยวเอารอยยิ้มที่มันอยู่ในใจของพวกเราเก็บเกี่ยวเอารอย ความปรารถนาความสุข การอยากให้เขามีความสุขการได้เห็นเขาแล้วเรามีความสุขอะไรก็ตามเนี่ยมันคือความสุขให้เก็บเกี่ยวตรงนั้นไว้มากกว่าความลุ่มหลงความรุ่มร้อนในใจตรงนี้มันเป็นกิเลสมันจะแฝงมาทำให้พวกเราทุกๆคนมองความรักแบบเป็นเรื่อง toxic เป็นเรื่องที่มันแบบ เป็นเวรกรรมเป็นอะไรต่างๆนานามากมายจริงๆเราเปลี่ยนมุมมองได้เราเปลี่ยนทัศนคติได้มันอยู่ที่มุมมองของเรา บางคนอาจจะมองว่าแม่หมอมองโลก แง่ดีเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะ ประสบการณ์แม่หมอ ก็มีในเรื่องของความเสียใจในเรื่องความรักเนี่ยถึงขั้นแบบรุนแรงมากๆเลยเนี่ยแต่พอเราเติบโตขึ้นอ่ะเราก็มอง แม่หมอก็ยังอยู่กับคนเดิมที่มันเป็นเรื่อง toxic มากๆนี่แหละแต่พอเติบโตขึ้นอ่ะเราก็เข้าใจว่า มันเกี่ยวกับ กิเลสมันมาเจือปนจริงๆว่าเราไปยึด เราไปครอบครองมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าความรักมันดูไม่โอเคเลยเราทุกข์เพราะความรักแต่จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างประสบการณ์ทั้งในด้านความรักหรือประสบการณ์ต่างๆที่มันผ่านเข้ามาเนี่ยมันเป็นบทเรียนทำให้เราได้เติบโตทำให้เราได้ก้าวข้ามนะคะแล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าเราจะต้องถ้าอยู่เราอยู่สถานการณ์นี้เราควรออกมาจากสถานการณ์นี้ได้ยังไงเราควรที่จะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ยังไง มันคือบทเรียน สรุปแล้วย่นย่อแล้วก็คือบทเรียนให้พวกเราได้เรียนรู้ได้เติบโต ไม่ว่าเราจะมีแฟนมากี่คนไม่ว่าเราจะมีความรักมากี่ครั้งเราก็ผ่านมาได้ทุกครั้งอะ ถึงแม้เราจะคิดว่าโอ๊ยเจ็บมากๆเจ็บมากๆเลยไม่อยากอยู่แล้วหรืออะไรก็ตามแต่เราก็ผ่านมาได้ทุกครั้งเพราะพวกคุณทุกคน มีอยู่ในสภาวะที่สามารถเติบโตได้ในทุกๆเรื่องเลยแม่หมอบอกเลยทุกคนจริงๆพวกเราเติบโตได้ในทุกๆเรื่องและโดยเฉพาะวันนี้คลิปนี้มันเป็นคลิปที่แม่หมอจะต้องพูดเยอะนิดนึงเพราะว่ามันมีคำว่า Twin Flame มันมีคำว่า Soulmate เข้ามาด้วยทำให้บางคนอาจจะสับสนแล้วก็ปวดหัวเกี่ยวกับความรักปวดหัวเกี่ยวกับเอ้ยคนนู้นใช่หรือเปล่าคนนี้ใช่หรือเปล่าหรือว่าคนนี้อะไรแบบนี้นะมันจะทำให้เราแบบ รู้สึกไม่โอเค มาแล้วทีนี้แม่หมอจะให้ ไพ่สำรับนี้นะคะช่วยบอกเพิ่มเติม แม่หมอจะถามความรู้สึกเขาก่อนละกันเนาะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขา5ใบคุณ5ใบนะคะมาดูกันเขา5ใบคุณ5ใบแล้วกัน แต่คุณ เชื่อนะคุณต้องเชื่อว่าความรักของคุณที่มีกับเขาความรู้สึกที่คุณมีกับเขานะมันเป็นความรู้สึกดีๆ เขาก็เช่นกัน ไม่ว่าสถานการณ์มันจะดีหรือไม่ดีนะแม่หมอสัมผัสได้ถึงความรู้สึกดีๆที่คุณสองคนสามารถสื่อสารถึงกันได้นะคะ เขา5ใบนะคะ แล้วก็คุณ5ใบ Six of Cups คนคนนี้เคยรู้จักกับคุณมาแล้วหรือเปล่าเคยคบกันเคยรู้จักกันเมื่อสมัยเด็กๆอะไรแบบนี้แล้วหรือเปล่าคะ เพราะมันมี Six of Cups หรือไม่งั้นก็เคยเจอกันเมื่อชาติที่แล้ว <laughs> ถ้าคุณเชื่อเรื่องภพชาตินะแม่หมอขอดูเขาก่อนนะคะ แม่หมอขอดูพลังงานของเขาก่อน King of Wands พลังงานของเขา Seven of Cups Four of Cups Hierophant แล้วก็ Ace of Wands เขาอยากติดต่อคุณน่ะ ที่แม่หมอเห็นนะแต่เขาติดต่อไม่ได้หรือเปล่ามันเป็นพลังงานอะไรบางอย่างที่ยังไม่สามารถที่จะแบบ ทำได้เต็มที่อ่ะถึงแม้เขาพยายามมากๆแล้วเขาเป็นคนดีนะแม่หมอเห็นเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่ ชอบศึกษาเกี่ยวกับจิตวิญญาณเป็นคนที่พูดจาแบบอบอุ่นอ่ะเป็นพลังงานของความอบอุ่นเขาเจอคุณในฝันเอาง่ายๆเลยเขาเจอคุณในฝันอยู่ตลอดเวลาไม่รู้ว่าเขาจะบอกคุณหรือเปล่าแต่ที่แม่หมอเห็นน่ะ เขาฝันถึงคุณแล้วเขาก็ เหมือนมีความรู้สึกดีๆบางอย่าง ที่อยากที่จะบอกกับคุณอะแต่เขาไม่สามารถที่จะบอกได้มันเป็นอะไรที่อึดอัดใจเขาอยู่เหมือนกันหรือคุณยังไม่ได้รับ ความรู้สึกดีๆของเขาก็ได้นะมันเป็นประเด็นตรงนี้ด้วยสิ่งสำคัญนะเขาก็อยากติดต่อสื่อสารเขาอยากพูดอยากคุยอยาก มี action อยากมี passion ดีๆกับคุณเนี่ยแหละ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า มีน้ำหนัก มีน้ำหนักมาหาคุณอะมาทาง เขาเรียกว่าความรู้สึกในใจของเขาว่าเอ็นเอียงมาทางคุณค่อนข้างเยอะเลยแต่อาจจะ ยังไม่กล้าที่ จะบอกอะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่านั้น ยังไม่กล้าที่จะบอกเพราะกลัวคุณไม่รับ ด้วยนะคะแล้วมาดูคุณแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปขยาย คุณเป็นเด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วย3ดาบ สี่เหรียญ Justice Strength แม่หมอเข้าใจละเขาไม่กล้าจริงๆอ่ะคุณเป็นคนเงียบๆคุณเป็นคนที่เก็บตัวคุณเป็นคนไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกอะไรจนทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเข้าไปตอนเนี้ยจะโดนด่าหรือเปล่าเข้าไปตอนนี้จะโดนวีนหรือเปล่าเข้าไปตอนนี้จะโดนคุณเมินหรือเปล่าอะไรแบบนี้เลยเพราะว่าคุณค่อนข้างปิดตัวเองแล้วก็มี safe zone นะคะค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากมากๆแม่หมอพอจะมองออกแล้วว่าคุณน่าจะยังติดพลังงานของ อาจจะเป็นพลังงานของคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในใจของคุณอยู่คุณอาจจะกลัวบาดแผลในใจคุณเคยอาจจะผ่านเรื่องราวความรักเรื่อง toxic ในเรื่องความรักมาทำให้คุณรู้สึกกลัวความรักเขาก็เลยรู้สึกว่าคุณน่าจะเข้าถึงยากเพราะว่าคุณไม่ชอบอะไรที่มันแบบถ้าจะเข้ามาหลอกลวงถ้าจะเข้ามาอะไรเล่นๆเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะประกาศเลยว่าไม่ชอบคนไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนจริงจังแล้วก็ ค่อนข้างน่ากลัว ค่อนข้างน่ากลัวสำหรับเขานะแล้วก็มีอำนาจ ในอำนาจในที่นี้มันเป็นอำนาจเฉพาะตัว คุณเคยรู้สึกไหมว่าเวลาใครสักคนหนึ่งถึงเขาจะเป็นคนที่แบบไม่ดุไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่เข้าถึงเขายากมากด้วยมาดของเขาด้วยเขาเรียกว่าการวางตัว นั่นแหละคือคุณ <laughs> นั่นแหละคือความรู้สึกที่เขามองว่าเป็นคุณการวางเนื้อวางตัวดี แต่งตัวดีดูมีคลาสดูแบบ ดูแพง เขารู้สึกแบบนั้นดูแพงเลยทำให้เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เข้าถึงคุณได้ยากมากๆเข้าถึงคุณได้ยากมากๆแต่ก็ เป็นอะไรที่เขาก็ไม่ลดละความพยายามนะ คนคนนี้ พลังงานเนี้ยเขาจะกลับเข้ามาหาคุณเขาจะเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณแล้วก็มีบางคนที่อายุต่างกันด้วยมีบางกรณีบางเคสที่อายุต่างกันด้วยนะคะแล้วมา ให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมนะคะว่า ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาไพ่อยากที่จะบอกอะไรเพิ่มเติม The World เดี๋ยวแม่หมอปิดสักหนึ่งใบ Six of Cups เอ้ย Six of Wands The World Six of Wands อัศวินถือ ดาบแล้วก็ The Wheel of Fortune 10 ดาบอีกสักหนึ่งใบนะคะ The Fool โอเค มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นนะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นคบหาดูใจกันนั่นแหละ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะทำทุกวิถีทางที่จะเอาชนะใจอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้อะด้วยความมุ่งมั่นเลย เพราะว่าคิดว่าเขาคิดว่าน่าจะเป็นเขาอะน่าจะเป็นเขามากกว่า เพราะเขาคิดว่ามันจะต้องไม่ใช่สถานการณ์นี้ วันหนึ่งอะเขาจะพาตัวเขาเองอะเข้ามาหาคุณให้ได้ วันหนึ่งเขาจะพาตัวเขาเองเข้ามายืนในจุดที่เป็นคนรักของคุณให้ได้ ถึงแม้คุณจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ ถึงแม้คุณจะยังมีความรู้สึกว่ายังไม่เปิดใจยังปิดกั้นเขาอยู่ ถึงแม้คุณจะปฏิเสธเขา ถึงแม้คุณจะไม่รับรักเขาก็ตาม เขาก็ยังไม่ลดละความพยายาม ในทุกๆวันเขาแอบส่องแอบมอง คุณอยู่เสมอๆ เขาเห็นคุณสดใสนะ เขารู้สึกว่าเขาเก็บเกี่ยวเอาพลังงานของคุณน่ะเข้ามา support ตัวเขาเองได้อะเขามองคุณดูแบบมี power ดูมีพลังงานที่ดีที่สดใสมากๆ นั่นแหละคือสิ่งที่มันเหมือน spark มันเหมือนเป็นอะไรที่แบบ spark เขาเลยอะเมื่อเจอคุณอะแล้วก็ตัดใจยากมาก <laughs> แล้วเขาก็ไม่คิดว่าจะตัดใจด้วย ถึงแม้จะเจ็บขนาดไหน ถึงแม้จะเสียใจขนาดไหน เขาก็ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คุณก็มีโอกาสที่จะได้คบกัน มีโอกาสที่จะให้โอกาสได้เริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นคำว่าเริ่มต้นไม่รู้เข้ามาได้ยังไงนะ เพราะมันเป็นไพ่ The Fool เนาะ มันก็คือการได้เริ่มต้นคบกันแบบแฟน ได้เริ่มต้นคบกันแบบคู่รักอะไรแบบเนี้ย อีกครั้งหนึ่งแน่มีคำว่าอีกครั้งหนึ่งด้วย แม่หมอไม่แน่ใจว่าคุณสองคนเคยคบกันแล้วหรือเปล่า เคยรู้จักกันแล้วหรือเปล่านะ แต่มันมีโอกาสแบบนั้นขึ้นมา แล้วก็เป็นการที่คุณสองคนจะได้เรียนรู้และเปิดใจยอมรับซึ่งกันและกันได้มากขึ้นในสถานการณ์นี้นะ แล้วก็ให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมอีกสัก5ใบแล้วกันนะคะ ขอให้ไพ่ช่วยเพิ่มเติมอีก Nine of Cups ดูซิความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงอีก ค่อนข้างจริงจังนะ แม่หมอมองเห็นความจริงจังในความสัมพันธ์นะ ไม่ได้มาเล่นๆเลยนะ เนี่ย ไม่ได้มาเล่นๆเลย ใต้สำรับเป็น Two of Cups ต่างฝ่ายต่างรักกันน่ะ ต่างฝ่ายต่างรักกัน แต่รอช่วงจังหวะ รอเวลาให้อีกฝ่ายหนึ่งหายเสียใจก่อน หาย hurt ก่อน หายเจ็บก่อน อะไรแบบนี้นะคะ เขารอได้ ต่างคนต่างรอได้ ไม่ทิ้งกันหรอก หมายถึงว่า ถึงแม้ตัวจะไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ แต่ใจไม่ทิ้งกันแน่นอน ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันเสมอ ยังมีความรู้สึกอยากจะมอบความรู้สึกดีๆอยู่ตลอดเวลา แล้วก็พยายามที่จะเอาชนะใจ ซึ่งกันและกันอยู่ตลอด ถึงคุณ ถ้าเขาเข้ามาถ้าด้วยความพยายามของเขาเข้ามาแล้วเนี่ย คุณน่าจะลืมเขาไม่ได้ คุณน่าจะมีความรู้สึกเอ้ย คนนี้ทำไมตื้อขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งคุณจะเห็นถึงความพิเศษในตัวของเขา เพราะเขาเป็นคนที่มีความอดทน แล้วก็เป็นคนดีคนหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะมองเขาเป็นแบบไหน แต่สิ่งที่ไพ่ออกมาเนี่ย เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ เขาเป็นคนดี แล้วก็คุณก็เป็นคนมีเสน่ห์สำหรับเขามากๆอ่ะ แบบเอาจริงๆอ่ะ คุณไล่ให้เขาไปรักคนอื่นหรืออะไรเขาก็ไม่ไปแน่นอน ให้ไล่ขนาดไหนเขาก็ไม่ไป ตามที่ไพ่ออกมาแล้วยังไงเขาก็ไม่ไป แต่แม่หมอมองว่าคุณใจแข็ง แม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่แบบเข้าถึงยากใจแข็งแล้วจีบยากมาก จีบยากมาก ดูดี ดูดี ดูมีเสน่ห์ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ พลังงานของคุณนะดูดี ดูมีเสน่ห์ ดูแพง เลิศ เสื้อผ้าเนี้ยบ เสื้อผ้าดูดี มันทุกอย่างอะทั้งภายในแล้วก็ภายนอก มันไม่ใช่แค่ภายนอกอย่างเดียว ฉาบฉวยจากภายนอกอย่างเดียว คุณมีมาดของตัวเอง คุณมีสติปัญญา คุณมีความรู้ คุณมีความลึกลับ คุณสวยแบบ หรือคุณหล่อแบบลึกลับอะหล่อแบบอะมีเสน่ห์น่าค้นหาอะไรแบบนี้นะ ถ้าจะไล่เขายังไงเขาก็ไม่ไปแน่นอน แม่หมอบอกเลย คนคนนี้ไม่ไป เขาจะตามตื้อคุณอยู่จนกว่าคุณจะรับรักเขา เพราะว่าคุณเปรียบเหมือนเนื้อคู่ของเขา คู่แท้ของเขา เปรียบเหมือน twin flame เขาจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะ แต่มันเป็นความรู้สึกในใจของเขาว่าเขาต้องการคุณ มันเหมือนผูกพันกันทางจิตวิญญาณ ผูกพันกันทางจิตวิญญาณ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะรู้หรือเปล่าไม่รู้ว่าการผูกพันทางด้านจิตวิญญาณมันคืออะไรอะแต่เขามีลักษณะแบบนั้น ความคิดของเขาเป็นลักษณะแบบนั้น แต่แม่หมอก็เชื่อได้ว่าคุณก็รู้สึกแบบนั้นด้วย ถึงแม้จะมีทิฐิ ถึงแม้จะมีแบบด้วยความรู้สึกว่ายังไม่อยากที่จะแบบไปรักใครหรืออะไรแบบนี้นะ ถึงแม้คุณจะรู้สึกแบบนั้น ด้วยอีโก้บางส่วนของคุณนะ เพราะว่าคุณมีมาดอ่ะมันก็ต้องมีแบบนิดนึงอะนะ ต้องไอ้นั้นนิดนึง เรามีมาดของเราเงี้ย เราก็อาจจะแบบยังหรอก ฉันยังหรอก แต่ในใจลึกๆของคุณก็อาจจะมองว่าคนคนนี้ก็น่ารักเหมือนกัน คนคนนี้ก็โอเคนะ ก็ดีเหมือนกันแหละอะไรแบบนี้นะ ที่คุณรู้สึก ก็แม่หมอก็สัมผัสได้ถึงพลังงานของคนที่จะได้คบกันแน่นอน มีโอกาสที่จะได้คบกันแน่นอนนะคะ แล้วก็แม่หมอก็ขอให้คุณสมหวัง ขอให้ชีวิตรักของคุณมีความสุข ขอให้คุณเจอคนที่ดีอย่างที่พลังงานที่เขาออกมาตามไพ่นะคะ แล้วก็เติบโตทั้งทางด้านความรักการงานการเงิน ไปควบคู่กันไปเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ